เฮ้ยนั่นใช่ชีต้าปะ อ้าวชีต้าแกก็มาด้วยเหรอเออ่มาไม่เห็นชวน
อ้าวว่าไงใช อ๋อฉันนึกว่าแกไม่ว่าง
โอ้ อ่ะดีเลยพอดีเลยฉันมาคนเดียวพอดีไปว่ายน้ำกัน
ไปสิโอเค
ไป
ไป
ชีต้า หน้า
อะไรอ่ะหน้าเป็นไรหรอ
นี่ชีต้ารู้ไหมลงน้ำยังไงหน้าถึงจะเป๊ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ต้องใช้ตัวนี้สิ นี่เลย Kisaa bbsemimatte สีผิวเบอร์ไหนก็ใช้ได้ที่สำคัญคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยเธอลองเอาไปใช้ดูสิ
ไหนหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะแก
ทุกช่องทางการจำหน่ายของ Kisaa เลยและเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีด้วยนะ
จริงเหรองั้นซองนี้ฉันขอแล้วกันนะ
เอาไปใช้เลย
ไปละ
บาย